โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับวันนี้อยู่กับช่องซูซินี่เช่นเคย วันนี้ผมก็จะมาแจกตัวเกมนะครับตัวเกม ออนไลน์นะครับนะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเลยนะครับนะส่วนรหัสผ่านจะอยู่ในคลิปนะฮะ โอเควันนี้จะมาแจกตัวเกมนี้กันนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดที่ผมลงไปนะฮะผมลงอะไรไปมั่งอะไรอย่างนี้ ผมลง ถนนเนี่ยให้มันแบบสวย H แบบ HD ขึ้นอ่ะ ก็จะมีพวกต้นไม้อะไรเงี้ยนะครับนี่ ก็มีแบบมันจะ ชัดขึ้นแบบสวยขึ้นแบบสมจริงขึ้นอะไรเงี้ย พวกหญ้าก็มีนะครับหญ้าก็จะชัดขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งพวกต้นไม้เนี่ยผมลงไป3ตัวนะ3ตัวจะมีตัวนี้ตัวที่1แล้วก็อะไรวะตัวนี้วะ จำไม่ได้วะ ตัวนี้ตัวที่1นะ จ้ะ แล้วก็อันนี้ตัวที่2ใช่ไหมวะ จำไม่ได้กันตัวที่2แล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ แพ็คตัวนี้ปะ แล้วก็ตัวนี้นะตัวแพ็คนี่แหละ3ตัวจะมีตัวนี้กับตัวนี้ กับ ตัวนี้นะครับสำหรับมอด ต้นไม้นะซึ่งผมตอนนี้ผมเปิด ตัวนี้ไว้อยู่ ผมลองปิดตัวนี้นะปึ๊บ ปิดปึ๊บมันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมมันก็ไม่สวยใช่ปะ สมมติผมลองไปเปิดตัวอื่นดูที่ไม่ใช่ตัวแรกเป็นแพ็คนะ แพ็คมันก็จะประมาณเนี้ยอันนี้แพ็คนะ แต่ว่าที่ใครแบบเอ้ยคอมไม่ค่อยจะแรงเฮ้ยมันไม่ไหวก็ลองเปลี่ยนเป็นตัวแพ็คดูนะ ก็จะไม่แบบชัดมากเท่าไหร่นะครับ ต่อไปจะเป็นตัว ที่3นะ ตัวที่3ก็ค่อนข้างจะ มันจะทำให้แบบมันชัดขึ้นมันสดขึ้นเฉยๆนะมันไม่ได้ เปลี่ยนต้นไม้มันแบบชัดขึ้นนะมันทำให้แบบสดขึ้นเฉยๆอะไรประมาณนี้สำหรับ3หมอด ต้นไม้นะครับต่อไปก็เปลี่ยนเป็นตัวเดิมดีกว่า ตัวเดิมสุดๆแล้ว โอเค ส่วนท้องฟ้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็จะสมจริงไหมใช่ไหม เรามีพวก ซันเนี่ยพระอาทิตย์ นั่นแหละก็จะมีประมาณนี้ครับผมลงไป แล้วก็จะมีน้ำนิดหน่อยน้ำมันดูจางดูอะไรขึ้นใช่ไหม เราไม่อยากจะลงแบบมัน HD มาเกินไปเดี๋ยวน้ำมันจะดึงแบบสเปคคอมมาเกินไปเพราะว่ามันเยอะไงน้ำมัน ต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลามันจะทำให้คอมแบบเราทำงานหนักแหลกอะไรเงี้ย ประมาณนี้เลยนะครับนี่แค่นี้แหละครับที่ผมลงไป ส่วนโหมดอื่นก็มอดอื่นก็ ไปลงกันเอาเองนะครับ <laughs> นะ ส่วนมันก็จะมีแบบ mod อีกอันนึงนะก็จะเป็น progress bar นะ progress bar ตัวนี้ใช่ไหมจริงๆมันเป็น progress bar นะครับ แต่ว่าพอผมลง HUD ของ GTA V ไปปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับประมาณนี้นะ ก็ลองไปเล่นๆกันดูนะฮะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วย โอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน ลืมบอกไปจะมี mod เนี่ย mod ควันรถมันจะชัดขึ้นมันจะ อะไรขึ้นอะไรเงี้ย อะไรประมาณเนี้ย นี่ก็จะมีแบบเอฟเฟกต์แบบเวลาทำฟึบมันจะมี แสงชัดขึ้นอะไรเงี้ยโอ้โหเหี้ย โอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย